อ่ะขอดูข้อที่สามครับ
กูเสียอยู่
อยากผอมให้กินเวนะที่เก้านะ
ฮะ
อยากผอมให้กินเว
ไม่เข้าใจ ข้อสามโจทย์บอกอะไรมา
โปรตีนถั่วเหลืองอะ
เออ
กินเวเยอะๆแล้วมันจะผอม
อ่าข้อสามนี่เขาให้อะไรมาครับสมมติว่าเป็น
ตอนกูก็ชอบดูอันนี้แหละ
เป็นอะไรครับ integrate cot ชอบเลขอะไรครับ
ดูแล้วมันก็ โอเค
สองค่ะ
ไม่ไม่เอาสองมันง่ายไป
สามเอ็กก็ได้อะ
เอาสี่ดีกว่าสี่หารใครครับ หาร cosec ฮะ cosec ที่มหาลัยเขียนยังไงเขียนแบบนี้ไหมหรือ ซี เอส ซี เฉย
ซี เอส ซี
ไม่เขียนอย่างนี้แล้วกัน
ก็สิ ก็เขียน cosec อย่างนี้แหละ
cosec ธรรมดานะเออซี
เออ
เอสซี
จอยจอยมันยาก
เขียน มันยากวุ่นวาย
มันจำมันจำมันเขียน
ยกกำลังสอง สี่ x อ่า dx ครับเฮ้ยทำไงอ่ะ
มันเอาออกนะ
ให้ใครเป็น u
เมื่อกี้นี่ไงเอาออกแล้วใช่ไหม
โคเซก
ทำไม
มันเป็นส่วนกลับของแทน
มันส่วนกับของอีกค่ะกำลังเอกเลย
ฮะ
เย่
ไม่ใช่ครู
เย่เย่เออ
ให้ใครเป็น u
มันมันต้อง มันมันต้องต้องแยกออก
ให้โคเซก
ก็มันเป็น cosec กำลังสอง
แล้ว
ก็มันจะเปลี่ยนกลับเป็น cot ไง มันจะได้ตัดกันได้
เออ
อ่าลองดูลองดูไม่รู้ไม่รู้
อ่าแล้วแต่
เออเออลองดูนะฮะ
โอ้ ยไม่เอา
ได้อะไรฮะสี่อะไรฮะ สี่ x ใช่ไหม d อะไรครับเนี่ย
เขียน ขอดมันก็เขียน คอร์ส
d cosec ใช่ไหมฮะ สี่ x ใช่ไหมฮะหารด้วยผลอะไรผล diff อ่า diff cosec ได้อะไร diff cosec กำลังสองเนาะเออ
cot
diff cosec เฉยๆเนี่ย
โอเซ
ลบ cot อยู่
diff cosec ไม่มี integrate cot เอ่อ diff cosec ได้เลยนะจำได้ไหม
ได้ไม่ก็กำลังสองด้วย
ได้นะ ไม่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 ใช่ไม่ integrate
ไม่มันไม่ติด
เอาเหรอ
อิน diff ธรรมดา diff cosec ตอบลบอะไร
ลบ
ลบลบโคเซ
ลบ cosec เอ้ย
โคเซคอร์
ลบ cosec
คอร์ด
cot
เซก
u cot
คอร์ดยู
u
อีฟยู
diff อะไร diff สี่ x ทีอ่า
พัน
ใช่ไหม diff cosec ได้ลบ
เออใช่แหละ
cosec cot เราต้องไปทบทวนนะฮะคลิป diff ตรีโกณนะฮะอ่ามีนะฮะมีใน
เออ
YouTube นะฮะเหมือนกันก็ตัดกันเหลืออะไรฮะเชิบเชิบก็จะกลายเป็นอะไรครับ
ว้าว
เนื่องจาก cosec อันนี้กำลังหนึ่งเนี่ยกำลังสองรวมกันเป็นกำลังอะไร
สาม
กำลังสาม
ติดลบไปข้างหน้าแล้วกันนะ cosec กำลังสาม สี่ x นะฮะ
ขัน
cosec cosec เอาเขียนมาเป็นอีกอ่ายกกำลังสาม สี่ x โอเคนะฮะแล้วก็ d อะไรฮะ d cosec สี่ x อ่า ใช่ไหมจากนั้น cosec นี้มองเป็นอะไรครับกำลังอะไรฮะ
ลบ
กำลังสามย้ายขึ้นมาเป็นกำลัง
ลบสาม
ลบสาม อ่า cosec สี่ x กำลังลบสามนะฮะ ติดลบไว้นะ
อืม
อ่าพร้อมแล้ว integrate ยัง
อืม
d cosec มันเป็น u นะมันเป็น u กำลัง n นะฮะ ใช่ไหมเวลาจะสมมติให้ u เป็นอะไรก็ต้อง diff ได้ ตัดได้แค่นั้นแหละ integrate ได้นะฮะ อ่ะ ว่ามาครับ u กำลังลบสามตอบว่าอะไรฮะ
อยู่กำลังลบสาม
ลบสามบวกหนึ่งเป็น
ลบสอง
อ่าลบสามบวกหนึ่งได้ลบอะไรฮะลบสองส่วนอะไร
สองส่วนลบสอง
ส่วนลบสองจบ บวกสี่
ครูมันต้องมีหนึ่งส่วนสี่ไหม
งั้นคำตอบฮะ หนึ่งส่วนสี่ไหน
ก็ดิฟสี่
สี่
อ๋อลืมอีกแล้วอ๋อ diff สี่ x ได้อะไรฮะได้สี่อ่าหนึ่งส่วนสี่มาทางนี้หนึ่งส่วนสี่
สี่ อ๋อ
หนึ่งส่วนสี่อ่าหนึ่งส่วนสี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลบลบเป็นบวกนะลบหารลบเป็นบวกอ่าสองสี่เป็นอะไร หนึ่งส่วนแปดครับตรงนี้ ใช่ไหม หนึ่งส่วนแปดอะไรฮะหนึ่งส่วนแปดเอ่อ cosec สี่ x กำลังอะไรฮะ ลบสองบวกสี่จบ นะก็ถือว่ายากนะจะเอา cosec ไว้ข้างล่างนะเราไม่เอาหรอกเอาค้างไว้อย่างนี้แหละ พอเข้าใจหลักการใช้สูตรยังฮะ นั้นจะใช้เลือกตัวไหนเป็น u ต้องอะไรครับ diff แล้วตัดได้ ถ้า diff แล้วตัดไม่ได้อย่าเอามา
ถ้างั้นก็ใช้สัญชาตญาณในการเลือก
เข้าใจไหมฮะโอเค อ่ะถือว่าจำได้แล้วนะ integrate สูตร integrate หมดเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้โจทย์รวมมิตรเจ็ดย่านน้ำมาแล้วครับ คลิปโหดร้ายมาแล้ว ต่อไปข้อไหนฮะ
แบตหมดค่ะ
ข้อต่อไปข้อสี่นะฮะ อืม
พี่ก้าวเอาธงไปไหน
ไประยองครับ
อืมน้ำเต้าหู้ไม่ขาย
โอ้โหข้อนี้ฮ่าฮ่าฮ่ามา ความยากมันมาแล้ว ไซน์กำลังแปดเลย ไซน์กำลังแปด คูณกับ cos อะไรฮะ สอง x ธรรมดา d อะไร d สอง dx โอเคตอนนี้ ถือว่าไม่ยากครับอย่างวะ ให้ใครเป็น u ครับ
ให้
คอร์ส
ให้ cos เป็น u แล้วมัน diff แล้วมันจะตัดไซน์ได้ไหมครับ
โอ้สายใจ
ฮะให้ใครเป็น u ให้ไซน์ให้ไซน์ต้องไซน์ผมขอร้องนะเป็น
ใส่ก็ได้
u นะฮะ แล้วได้อะไรออกมาครับ diff อะไรฮะ diff sin สอง x ตอบว่า diff sin ได้
ได้สอง
คอส
ได้ cos cos สอง x อย่าลืม diff อะไรฮะ
ยี่สิบสอง
diff สอง x สามตัดชัวชัวน่ะ diff สอง x ตอบ
สอง
สองเอาสองมาข้างหน้าหนึ่งกับสองนะฮะเอาหนึ่งกับสองมาข้างหน้ามาเป็นส่วนนะฮะได้ integrate sin กำลังแปดครับ สอง x d sin กำลัง d sin สอง x ไป แล้วเราก็ integrate ธรรมดาครับอันนี้ u กำลังแปดใช่ไหมก็กลายเป็นอะไร
กำลังเก้า
จาก sin กำลังแปดเป็น sin กำลังเก้าส่วนเก้า อันนี้เก้านะฮะหนึ่งส่วนสองก็เลยกลายเป็นอะไรฮะ เท่าไหร่
สิบแปด
ได้ sin อะไรฮะหนึ่งส่วนสิบแปดเนาะเก้า สอง สิบแปด sin กำลังเก้า สอง x บวกสี่จบ ใจ ครูได้สอน integrate tan ไหม ไม่รู้ใช่ไหม
มีเขียนแทนยัง
ยังนะฮะโอเค จำได้ไหมคิดว่าจะจำได้ไหม
ไม่ได้
นะฮะ
<laughs> ได้ก็ได้นะ
โอ้ข้อนี้
พี่ก้าวอย่าบัง
อ่าเอาข้อนี้ดีกว่าครับน่าสนใจมากครับ
ทำตัวให้มันเป็น
sec กับ cosec วุ่นวายเนี่ย ต้องท่องสูตรได้เนี่ย integrate tan เอาไหม
เอา
เอาหน่อยแล้วกัน
เอาหมด
เอาหน่อยแล้วกันนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเพิ่มสูตรเข้ามาหน่อยครับเพื่อความสะใจ เผื่อเผื่อว่าครูเขาให้ทำนะฮะทำโจทย์เพิ่มเติม
อาจารย์เปิดรับเราขึ้นมา
นะอ่าเดี๋ยวเพิ่มสูตรเข้าไปอีกสี่สูตรนะฮะ ยังไงก็ต้องท่องอยู่แล้วนะฮะ อ่า integrate tan นะครับ มีการพิสูจน์มาแล้วนะเรียบร้อยนะฮะว่า integrate tan ตอบอะไรครับ ln ln sec ln sec u นะ ln sec u บวกสี่ฮะ ข้อที่สอง integrate tan เสร็จปั๊บ integrate อะไรฮะ integrate cot integrate cot u นะฮะได้ ln อะไร ln sin <laughs> อีหยังมันเยอะแยะเนี่ยฮะ ต่อมา integrate อะไรครับ sec integrate sec นี่ตอบอะไรฮะ ln
เซกยูบวกแทนยู
อ่า sec บวก tan เนาะได้
มือ
ln sec บวก tan
เรียเขียวเขียว
sec u tan u บวกกัน
สาม
อ่าแล้วสุดท้าย integrate อะไรครับ cosec ถ้า integrate cosec ตอบว่า
อะไรวะ
d du นะไม่ใช่ dx นะ du อ่าได้อะไรฮะ ได้อะไร ln อะไรฮะ cosec cot นะ
ลอน
cosec u มาลบ
ลบ
cosec u ลบ
คอร์ด
cot u โอ้โห ก็จะจับได้
ก็นั่นที่ละครู
นั่นสินะฮะ นะขอดูโจทย์จุฬา คุณนะ นะ ดูโจทย์จุฬาหน่อยครับตอนนี้ โอ้ ข้อที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ข้อที่ห้า
ค่ะ
ข้อที่ห้านะฮะอ่าลองดู integrate ข้อนี้ครับ integrate อะไรนะ e กำลังโอ้โห e กำลังเท่าไหร่ชอบเลขอะไร
สอง
ชอบเลขอะไร
เลขสาม
สามอีกแล้ว e กำลังสามเราขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะฮะแทนอะไรฮะ แทนหนึ่งบวก e กำลัง สาม x นี่ d อะไร dx โอ้โห ให้ใครเป็น u
E กำลังหนึ่งบวก e กำลังสาม
มันคูณกันอย่างเงี้ยให้ใครเป็น u
หนึ่งบวก e กำลัง
อ่าอย่างนี้เป็น u นะฮะ ได้ e กำลัง สาม x แทนหนึ่งบวก e กำลัง สาม x d หนึ่งบวก e กำลัง สาม x diff หนึ่งเป็น
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ตัดทิ้ง diff e กำลังสามได้ สาม x ได้
กำลังสาม
สาม
e กำลัง สาม x diff สาม x ต่อ
สาม
สามเอามาเลยแล้วกันเนาะ ตัดชัวชัว ก็เลยได้หนึ่งส่วนอะไรฮะ
หนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสาม integrate tan หนึ่งบวก e กำลัง สาม x นั่นเอง d หนึ่งบวก e กำลัง สาม x นะครับ อ่า integrate tan ตอบว่า
ลอน
ln sec
เจ็ด
u อ่า ln absolute sec นะฮะ ln absolute sec sec อะไร
เศษหนึ่งบวก e
หนึ่งบวก e กำลัง สาม x จบ เข้าใจ ง่ายไหม จุฬาง่ายไหมคนนี้ อืมง่ายใช่ไหม จัดไปครับข้อนี้จัดไป
ไอ้พูดมาว่าไง
สองข้อนี้ ไม่รู้ว่าไง อ่ะข้อนี้ครับยากเลย เมื่อกี้ง่ายแล้ว ยากเลย อ๋อไม่เอาเอาจบข้อสอบดีกว่า จัดเลยดีกว่า โอ้สวยงามมากข้อนี้ แนวคล้ายๆกันแนวคล้ายๆกัน tan นี่แหละอ่ะเห็นแวบๆเมื่อกี้ ข้อที่อะไร
หก
หก integrate อะไรครับ x กำลังรอ x กำลังสองไปเลยฮะ คูณ tan สาม x กำลังสามลบอะไรหนึ่ง dx ไป จบข้อสอบครับ ถ้าจำสูตรได้ก็ทำได้เลย ตอบว่า ได้ไหมได้ไหม ก็ให้ใครเป็น u ครับคนนี้
สามเอ็กซ์กำลังสาม
อ่าเฮ้ยมองออกแล้วโอ้โห basic สุดๆ สาม x กำลังสามลบหนึ่ง dx เปลี่ยนเป็น สาม x กำลังสามลบหนึ่งอ้าว diff สาม x ได้ สาม x กำลังสามได้
เก้าเอ็กซ์กำลังสอง
ได้ เก้า x กำลังสอง diff หนึ่งเป็น
ศูนย์
ศูนย์ก็ตัด x กำลังสองทิ้งจึ้ง ก็เลยเหลือหนึ่งส่วนอะไรครับ
ส่วนเก้า
ส่วนเก้าก็แวบออกมาเป็นแทนอะไร สาม x กำลังสามลบใครหนึ่งไป d อะไรฮะ d นี่แหละครับ สาม x กำลังสามบวกลบหนึ่ง ดังนั้น ตอบอะไรฮะ integrate tan เหมือนเดิมครับตอบอะไรครับหนึ่งส่วนเก้า ln อะไร ln sec ln sec sec อะไรอ่ะ
สามเอ็กซ์กำลังสาม
สาม x กำลังสามลบหนึ่งจบ
ลบหนึ่งบวกสี่
บวกสี่ นะ พอเข้าใจเนาะ อาจจะโจทย์ยากหน่อยขึ้นมาหน่อย นะฮะถือว่าจำได้หมดแล้วยัง มันจะมีอีกไหมวะแอปสรุปพวกนี้ เอาสักข้อไหมเอาสิกสักข้อไหมอ่าสิกสักข้อไหมอ่าใส่ส่วนนี้นะ อ่าข้อเจ็ด ตอนนั้นไปท่องมานะ ไม่รู้เหมือนกันครูจะออกไหม ฝึกใช้ให้ดูนะฮะก็เจ็ดนะฮะ อ่าเขาให้อะไรครับข้อนี้มา integrate x กำลังไหม x กำลังสองคูณกับใคร คูณกับ sec สอง x กำลังสามลบหนึ่งอันนี้ basic มากตอบอะไรดีครับใครเป็น u
สองเอ็กซ์กำลังสาม
อ่าสอง x กำลังสามเป็น u เพราะเราจะ integrate sec ใช่ไหม นะ ก็เป็น สาม x กำลังสองเอ่อสอง x กำลังสามลบหนึ่ง d อะไรฮะ d สอง x กำลังสามลบหนึ่งไปหารด้วยใครครับผล diff
หกเอ็กซ์กำลังสอง
อ่าหก x กำลังสอง diff หนึ่งเป็น
ศูนย์
ศูนย์ตัดชั่วชั่วเหลือหนึ่งส่วน
หก
หก integrate sec สอง x กำลังสามลบหนึ่งไป d ตัวนี้แหละ เข้าใจ integrate sec ได้อะไรนี่ sec บวก tan ก็ได้หนึ่งส่วนหก ln absolute sec บวก tan โอ้ sec ยาวเหลือเกินนะนี่ก็เป็น absolute นะ สอง x กำลังสามลบหนึ่งมาบวกกับ tan สอง x กำลังสามลบหนึ่งปิด absolute บวกสี่โอ้โหตัวนี้นะถ้าใช้สูตรเป็นจำสูตรได้ก็น่าจะทำได้เนาะอีกสองสูตรก็เหมือนกันเนาะคล้ายๆกัน ถ้า cot ก็ได้ sin ถ้า cosec ก็ได้ cosec ลบ cot แค่นั้นแหละ ln นะครับ มีอะไรไหมที่ยากๆมีไหมหาโจทย์แปลกๆสิ
ตัวปีศาจ
ยังใจเย็นครับใจเย็นยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาที่จะลุยมัน
เนี่ยที่มัน ยกกำลังสองอันเนี่ย ไซน์กำลังสี่อะไร
โอ้โหข้อนี้
ส่วนคอสกำลัง
อ่ะจัดไปครับปนกับชาวบ้านเขาครับ ปนกับเข้าชาวบ้านเลยครับข้อแปดนะครับนี่ ข้อแปดนี่ น่าสนใจเหลือเกิน อ่านี่แล้วกันนะฮะ integrate cos ln x หาร x dx เออเอาเข้าไป เอาเข้าไป เห็นไหมเห็นไหม ต้องใช้ใบพัดไหม เดี๋ยวไปใช้ใบพัดตัวที่มันแรงนะใบพัดต้องใช้แบบตันจริงๆก็ใช้
Yes yes
ถ้าใช้อยู่ได้ก็ใช้ไปนะ
อะไรใบพัด
บายพาสไง
ใบพัดใบพัด
ไม่เคยเรียนเด้อ
เอา
เฮ้ยมันก็ต้องมาเรียนนะฮะ
เรียนขามขัน เรียนขามขัน
ไม่เคยเรียนก็ต้องเรียนครับ
ไม่จริง
ดูเอาแล้วกัน อ่า integrate ได้อะไรครับ integrate cos
อ๋อ
ใครเป็น u
ln x
เพราะ
เพราะมันจะตัดกับ x
เฮ้ย diff แล้วได้นะฮะ
มันจะได้หนึ่งส่วน
อ่า integrate cos ก็ให้
มันได้หนึ่งส่วน
ln อะไรฮะ
ลอนเอ็ก
ln x ไปหารด้วยผล diff diff ln ดาวตอบอะไร
หนึ่งส่วน เอ็ก
diff ln x ตอบหนึ่งส่วน x จบ หารด้วย x x กับ x ตัดไปนะ ก็กลายเป็นการ integrate อะไรครับ integrate cos ธรรมดา จำได้ไหมว่า integrate cos ได้อะไร
ไซน์
สอง
เฮ้ยบวกหรือลบ
ไอ้ทรายทรายเฉย
ไซน์
ได้บวก integrate cos มันจะได้ sin
Yes yes yes
ผิดอยู่ดีฮะ เออได้ sin ครับบวกกับให้
เกือบจะดีแล้วเกือบจะดีแล้ว
c จบ เกือบจะถูกหมดแล้วเออ เซ็งอยู่ดีเลย อ่าอ่าอ่าปนมั่งปนมั่ง ปนใครดีวะ อุ้ยข้อนี้น่าสนใจมาก ข้อที่เก้า integrate sec นี่โจทย์จุฬานะหนังสือจุฬาเนี่ย square root x เอาเข้าไป คูณ tan อะไรฮะ tan root x เอาเข้าไปหารใครอีกอะ หาร root x เอาเข้าไป ใครคือ u ครับข้อนี้
Root x
ดูดีนะ
root x
รู้เลย
root x
ใช่ไหม
ไม่
เอ้ย
ถ้า root x
แทน
ไม่
แทน
ไม่ต้องเอา
แทน
ถ้า root x แกก็
เอ้ย tan
โดนตันพอดี
แทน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 
tan tan
จริงทำไมต้องเอาเป็น tan
มันจะตัด
มันจะได้ตัดกับ
จะได้
เสก
sec
sec เอ้ย ไม่ใช่
คิดง่ายอีกแล้ว ถ้านี้เป็น tan ใช่ไหม
เสกอะไร
integrate tan ได้อะไร diff diff sec ได้ sec อะไร
sec แทน
ได้ sec tan ก็ตัดได้แค่อันเดียว
เออ
sec ก็ตัดแค่อันเดียว แล้วมันจะอันนี้ sec อันนี้ tan มันจะไป u กำลัง n ได้ไง
เออ
เฮ้ยยอ
เอา sec
u จะต้อง diff ง่าย
sec ห้าไอ้ sec
diff แล้วตัดได้
sec รูท x ก็ได้อะ
ให้เป็น sec
เออ sec ก็ได้
ต้องมองเป็นนะฮะ ให้เป็น
ฮัลโหล
sec ครับ
น้องเราบอกฮัลโหล
sec square root x
อ่า
ดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเราทำข้อนี้ก่อน
อ่ะ integrate sec ตอบอะไรครับ diff sec ได้อะไร
Tan
อ่า sec tan sec
Sec tan
square root x คูณ tan square root x
มีความตรงเวลาสูง
ใช่ไหม อ่า diff sec ได้ sec tan เนาะ diff sec ได้ sec tan แล้วก็อะไรครับ diff อะไรอีกครับ
Root x
diff square root x อีกทีโอ้โหตัดไหมเนี่ย
จะจะ
ค่ะ
ตัดไปหนึ่งตัวแล้วสบายใจตัดไปอีกหนึ่งตัวเหลือกำลังอะไร
สี่
เหลือกำลังสี่เป๊ะจริงๆอ่ะ diff square root ตอบอะไรฮะ
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสอง square root x ก็ตัดกันอีกทีปึ้ง
root
พี่ก้าวอย่าลืมเปลี่ยนฐานนาฬิกาด้วยนะคะ
เศษส่วนอยู่ข้างล่างกับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นอะไรครับ
สอ